สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมื้อนี้มาอีกแล้ว มื้อนี้พามากินจ้า ก๋วยเตี๋ยวมาม่าไก่ตุ๋นคุณ สีสัน น่องไก่ตุ๋นจ้าเพื่อนๆจ้านี่ ใส่หัวไชเท้านำจ้า ตุ๋นเปื่อยๆเลยจ้าปรุงเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ Jeab ปรุงเรียบร้อยแล้ว มาม่าจ้ามาม่า อากาศครึ้มๆเนาะจ้า กินน้ำซุปฮ้อนๆแซ่บๆจ้า ตุ๋นขาไก่จ้ะตุ๋นน่องไก่ เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าใส่เส้นมาม่าจ้ะ แซ่บๆอากาศเย็นๆ เบาๆหลายเนาะจ้าเนาะ ขอซีมก่อนจ้ะ Jeab สวัสดีไปละ สวัสดีจ้า สวัสดีอีกก่อนเด้อจ้าเด้อ ลืม <laughs> มาจ้ามามา มากินก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้กินไปก็สิเว้าเรื่องอัน ประสบการณ์ การมาเยือนประเทศอังกฤษครั้งแรกจ้ะ ขอสดจักสองสามคำก่อนเนาะจ้าเนาะจังเว้าเนาะ เผ็ดเลยพุ่น หัวไชเท้าตุ๋นเปื่อยๆจ้ะ ตุ๋นกับน่องไก่เปื่อยๆแซ่บ ผักก็บ่มีหลายเด้อจ้ะ ลวกถั่วงอกกับอันกะหล่ำใส่ ส่ำนั้นละจ้ะ อุ้ย ต้นหอม หอมซอยเฮีย นี่จ้ะ เสร็จมาม่าต้มยำจ้ะ ลวกเอาแต่เส้น ขออนุญาตกินไปนำ บอกประสบการณ์การนั้น มาเยี่ยมประเทศอังกฤษปีแรกเนาะจ้ะเนาะเจี๊ยบมาอยู่อังกฤษบ่ทันโดนหรอกจ้ะ เจี๊ยบมาอยู่นี่เป็นจริงเป็นจังพศสิบสี่จ้ะสองพันสิบสี่คศสองพันสิบสี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเจี๊ยบเฮ็ดวีซ่ามาเยี่ยมแฟนเนี่ย สองพันสิบสามจ้ะ มาช่วงเดือนมีนาสองพันสิบสามหนาวค่ะจ้ะหนาว หิมะกระตกแห้ง การเดินทางเนาะจ้าเนาะเจี๊ยบเนี่ยเฮ็ดวีซ่า มา เดือนหนึ่งแจ้งว่ามาเดือนหนึ่งแต่ว่าวีซ่าผ่านนะหกเดือนนะจ้าเนาะ พอมาถึงอัน สนามบินลงสนามบินนั้น แมนเชสเตอร์จ้ะ เข้าไปหมองเขาสัมภาษณ์ตอม่อจ้ะ หยุดเป็นชั่วโมงเลยเจี๊ยบ เขาสัมภาษณ์เจี๊ยบก่อน พอสัมภาษณ์เจี๊ยบเสร็จปุ๊บ เขาโทรหาแฟนสัมภาษณ์ว่าตรงกันบ่ ก็สัมภาษณ์แต่ว่าการเดินทางจ้ะเจี๊ยบมาผู้เดียวได้จ้ะ โซเลมาผู้เดียวเลยภาษากับบ่เก่งดอกจ้ะภาษาปูปูปาปา ถาม how are you ส่ำนี้ละได้ yes no okay จ้ะ พอมาได้เนาะจ้ะเนาะ ขันคนเฮามันถึงจุดหนึ่งแล้วว่า บางคนก็มาผู้เดียวได้จ้ะมาแบบโซแล้วล่ะจ้ะก็ลองมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เจี๊ยบกับมาวีซ่า ท่องเที่ยวเดือนหนึ่ง การเดินทางมามาผู้เดียว แต่ว่า เปลี่ยนเครื่องอยู่อะดูไบจ้ะ เปลี่ยนเครื่องอยู่ดูไบ แฟนบ่ได้ไปฮับ มาผู้เดียวเดินทางผู้เดียว เฮาก็มาว่าแต่เฮามีตั๋วเครื่องบินแล้วก็มีเอกสารการเดินทางการไปการกลับของเฮา ไป พอไปลงดูไบ ก็ไปถาม มันก็สิมีเกตบอกเนาะจ้าเนาะว่าเราต้องไปไสไปไสไปต่อเครื่องบินไปต่อเครื่องอยู่ไสก็ไป การเดินทางจ้า นั่งอีทีเอ้ยนั่งอิมิเรตสายการบินอิมิเรตเนาะจ้าเนาะแฟนเพิ่นซื้อให้ขาไปแล้วก็ขากลับเมืองไทยเนาะจ้า หลับตาจ้า ขอหลับอย่างเดียวบ่กินหยังทั้งสิ้น อยากลืมตาขึ้นแล้วให้ถึงเลยแม่จ้า เพราะว่าเราเดินทางผู้เดียวทึ่งย่านเราก็บ่กล้าอยากอายนำไหม อยากอายในตรงนี้คือว่า เพราะว่าเรานั่งร่วมกับอีกพวกหนึ่งจังสินะจ๊ะคนเดินทางอีกกลุ่มหนึ่งนะจ๊ะ อยากอายก็เลยอยากหลับ ก็บอกเขาไว้ว่าฉันสิหลับแต่นี้เลยเด้อบ่ต้องปลุกบ่ต้องหยัง จังสินะจ๊ะบอกเขาสิเพราะว่าคนที่เดินทางนำเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็แฟนฝรั่งเขาจ้ะแต่ว่าบ่คุยกันบ่ได้คุยกันหรอกจ้ะแค่บอกไว้ ซื่อๆ บอกย่อๆเนาะจ้าเนาะ การเดินทางมานี่ Jeab เดินผู้เดียวเดินทางผู้เดียวสายการบินอันเอมิเรตมานำเขา หลับตาอย่างเดียวจ้า อาหารเขาก็มีให้ฟรีแต่ว่าบ่กินจ้า บ่กินบ่หยัง หลับอย่างเดียวหลับตาไว้อย่างเดียวจ้า อยากลืมตาขึ้นแล้วก็ฮอดเลย เปลี่ยนเครื่องอยู่ดูไบปุ๊บ ขึ้นต่อมา ดูไบแมนเชสเตอร์จ้ะ พอใกล้ฮอดแมนเชสเตอร์เนาะจ้ะเนาะ หิมะตก อวยลงหน้าต่าง ภูเขาอยู่แมนเชสเตอร์เนาะจ้ะขาวจูนพูนครั้งแรกในชีวิตจ้ะ ครั้งแรกในชีวิตของการเดินทางมาประเทศอังกฤษ ครั้งแรกในชีวิตเห็นหิมะจ้ะ พอมาฮอดตอม่อ ตรวจคนเข้าเมือง เอกสารเขาต้องอยู่ในกระเป๋าจ้ะ เขาก็สอบถามเฮาว่าเฮามาพักอยู่ไสบ้านเลขที่เท่าใดมาหาไผเธอมาเที่ยวมาโดนปานใดแล้วก็อันผู้ใด support อีหยังจั่งซี้แหมจ้ะแล้วก็เขาก็ขอบ้านเลขที่ขอชื่อแฟนถามเฮาเบิดน่ะจ้ะถามเบิดแล้วเขาก็บอกเขาก็ถามว่าอนาคตเธอสิมาใช้ชีวิตอยู่นี่บ่เธอขอวีซ่ามามาอยู่เดือนหนึ่งเธอบ่สามารถเฮ็ดงานได้เด้อเขาก็บอกเฮาอีหยังซี้นะจ๊ะแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือภาษาพอได้อยู่จักหน่อยจ้ะภาษาเขาก็สัมภาษณ์เฮาเฮาก็โอเคพอเขาสัมภาษณ์เฮาปุ๊บก็นั่งรอฝรั่งก็มองเด้ฝรั่งพวกเดินทางสิเขาก็มองเพราะว่าเฮานั่งอยู่อั่นนั่งรอก่อนแม่จ้ะคือคนผิดกฎหมายนี่ล่ะจ้ะนั่งรอแล้วคนที่สัมภาษณ์เฮาก็ย่างเข้าไปในออฟฟิศเข้าไปในออฟฟิศเขาสิไปหาหัวหน้าเขาละจ้ะหาหัวหน้าปุ๊บแล้วเขาก็โทรหาแฟนอันนี้แฟนบอกได้จ้ะพอมาฮอดบ้านนะคุยกันกับแฟนเขาก็โทรมาหาแฟนโทรหาแฟนปุ๊บเขาก็สัมภาษณ์คือกันสัมภาษณ์เฮาสิตรงกันบ่เขาถามนะจ๊ะพอตรงกันปุ๊บพออีหยังเรียบร้อยเขาก็บอกมาแฟนเธอรออยู่ข้างนอกไปได้อีหยังสินะจ๊ะนั่นล่ะก็ลงไปเขาก็ลงออกไปเลยออกไปแล้วก็ไปก็ไปเห็นแฟนยืนถ่ายอยู่อันหม่องล่อล่ออันล่อคนเขาเมืองนะจ๊ะหม่องทางเขาเดินไปขึ้นรถแท็กซี่รถหยังนั้นจ้ะเนาะแฟนก็ดีใจเฮาก็ดีใจครั้งแรกในชีวิตเนาะจ้ะเนาะการเดินทางของเฮาผู้เดียว Jeab ก็มาเที่ยวเดือนหนึ่งจ้ะมีนาสองพันสิบสามเดือนหนึ่งก็บ่อยู่ต่อดอกจ้าวีซ่าก็ได้หกเดือนพุ่นละก็มาลองอยู่เดือนหนึ่งว่าอยู่ได้บ่เป็นจังใดจังซี่นะเพราะว่าเป็นคนมักเบิ่งหนังฝรั่งนำเด้จ้าอย่างหนึ่งหนังอันสยองขวัญไหมจ้า <laughs> เคยเบิ่งบ่ไผบ้านฝรั่งมันสิมีห้องใต้ดินไหมจ้า Jeab นี่มักเบิ่งคักหนังฝรั่งลุ้นระทึกจ้ะพอมาฮอดบ้านแฟน Jeab ก็ตรวจเลยจ้ะตรวจเลยว่ามีชั้นใต้ดินมีหยังว่าย้านเขาฆ่าหมก <laughs> คือเอาปานนั่นละไปกันมาอยู่ประเทศฝรั่งอีหยังมันก็เป็นสิ่งใหม่ของเฮาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจ้าที่มาอยู่ มาเรียนรู้เบิ่งว่าเฮาสิอยู่นำเขาได้บ่อิหยังซี้นะจ้าเนาะ ยอมตัดสินใจเนาะจ้าคันเฮาเลือกแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็มาอยู่เบิ่งเดือนหนึ่ง อยู่ครบเดือนหนึ่งก็กลับบ้านจ้ากลับประเทศไทยเฮา ก็นั่งเครื่องผู้เดียวอีกคือเก่าล่ะจ้าเขาบ่ได้ไปส่งเลยจ้า มาเองกลับเองจ้าว่าแต่ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เนาะจ้าเนาะ อืม มาเที่ยวต้นเดือน เอ้ยมาเที่ยวต้นปีเนาะจ้าเที่ยวต้นปีสองพันสิบสาม ปลายปีใกล้ปลายปีแฟนเพิ่นก็กลับเมืองไทยเดี๋ยวก็ไปแต่งงานกัน ไปแต่งงานปุ๊บเจี๊ยบไปเฮ็ดเอกสารอีหยังเอาลูกมาเลยจ้า พาน้องเจมส์ลูกชายตอนนั้นอายุสิบขวบน้องเจมส์ พาลูกมาอยู่เลยจ้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันสิบสี่ บินมาจ้ะบินมากับลูกสองคน พาลูกมาเลย กับเปลี่ยนเครื่องคือเก่าจ้ะอยู่ดูไบพาลูกมา พาลูกมาหาชีวิตมาเรียนรู้ชีวิตใหม่ทั้งแม่ทั้งลูก มาเพื่อ อนาคตของลูกนำนะจ๊ะ พาลูกมา สามีเพิ่นก็มาถ่ายอยู่หน้าสนามบินคือเก่าจ้ะ น้องเจมมาอยู่นี่อายุสิบขวบ ตอนนี้ก็สิบเจ็ดแล้วจ้ะ อายุสิบเจ็ดปีแล้วเรียน college แล้ว การมาอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันการมันเป็นการเรียนรู้ เรียนรู้ภาษาใหม่ เรียนรู้ วัฒนธรรมใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เบิดจ้ะ ทั้งเจี๊ยบและลูกชายต้อง เรียนแล้วก็ปรับตัวใส่เนาะจ้ะเนาะ โชคดีอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ ชีวิตแต่ละคนโชคดีบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็โชคดีตรงที่เขารับ เฮาได้แล้วก็เฮามีลูกติดเพิ่นก็ดูแลส่งเสียลูกเฮาได้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะมาเว้าประสบการณ์ส่ำนี้ล่ะ กินก๋วยเตี๋ยวพร้อม อืมแซ่บจ้ะ โอเคจ้า คลิปนี้เจี๊ยบขอลาไปก่อนนะจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มากินอันก๋วยเตี๋ยวมาม่าไก่ตุ๋นเนาะจ้าเนาะ อันแล้วก็บอกประสบการณ์การเดินทางมาประเทศอังกฤษครั้งแรกเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ